สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเลยนะครับพีเซนครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กันใน map dandysworld กับ FC ผมอีกครั้ง จากคำเรียกร้องของ FC มากFC นะครับ ที่บอกว่า ให้ผมมาเล่น dandysworld หน่อย จัดให้ครับ คลิปวิดีโอนี้ผมอาจจะใช้เสียงพากย์มากกว่าปกตินะครับ เป็นเพราะว่าผมจะมีสมาธิต่อการเล่นนะครับทำให้ผมต้องใช้เสียงพากย์และมาถึงเปิดมาถึงผมก็เจอ Band-Aid เลยโคตรดีใจ ผมก็เลยเก็บมานะครับ แล้วผมก็ออกตามหาเครื่องแต่ว่าเจอเจ้าตัวทิชาเลย step หลบ Twisted ลองใช้ไปหนึ่งที หลังจากนั้นผมก็เลยวิ่งออกมาหา แล้วก็เจอเจ้า Twisted อีกตัวหนึ่งแล้วผมก็ค่อยๆย่องค่อยๆย่องนะครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้เผื่อว่าจะมีเครื่องแต่สุดท้ายก็ไม่มีนะครับ ผมทำการวิ่งออกมา วิ่งออกมาแล้วก็เห็นไฟแดงของเครื่องผมเลยรู้เลยเครื่องอยู่ตรงนั้นแล้วมองซ้ายมองขวาแล้วก็วิ่งตรงมา แต่ผลสรุปว่าFC ผมปั่นอยู่ ผมเลยก็ทำการเก็บเทปแล้วก็วิ่งออกมาหาเครื่อง แล้วผมก็ได้เห็นไฟแดงอีกเครื่องหนึ่งผมเลยรู้เลยว่าตรงนั้นแหละเครื่อง ผมเจอลูกอมซ่อน ผมก็เก็บมาก่อน เจออะไรก็เก็บมาก่อน แต่ผมเลือกเครื่องที่ปลอดภัยที่สุดก็คือเครื่องตรงนี้นะครับ เริ่มปั่น เริ่มปั่นระหว่างปั่น ผมก็มองซ้ายมองขวาไปเรื่อยๆนะ เครื่องเมื่อกี้มันอยู่ในมุม safe zone ผมเลยสามารถปั่นได้อย่างสบายนะครับ และผมก็เจอ Twisted เห็นแล้วผมก็ไม่รู้ว่าตัวอะไร ผมก็วิ่งมาแอบก่อน แล้วบอกว่าหันหลัง หันหลัง หันหลังแล้วมันก็เดินต่อ เดินต่อแล้วผมก็เลยโดนกัดไปหนึ่งทีก็แบบโอ้ แต่ผมก็ยังไม่ใช้ Band-Aid เผื่อแดนดี้มันขาย Band-Aid นะครับ หรือไม่ก็เผื่อได้การ์ดหัวใจนะ จะได้ประหยัด Band-Aid นะครับ ผมคิดอย่างนั้นนะ แล้วก็เจอตัวนู้นอีกรอบนึงแล้วผมก็ให้มันเห็นแล้วก็ใช้ step หลบ Twisted ไปอีกหนึ่งที หลังจากนั้นผมก็วิ่งออกมาแล้วก็หาเครื่องไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งผมเจอเครื่องแต่ว่า FC ผมปั่นไปแล้ว ผมเลยทำการเดินออกมา แต่เดินไปตรงนู้นแล้วก็ไปเก็บตะกร้าไข่หนึ่งรอบ หลังจากนั้นก็เดินออกมาแล้วก็วิ่งออกมาตรงนี้นะครับ เพื่อแบบนั่นนะแล้วผมก็ได้บอก FC ไปว่า เดี๋ยวชั้นต่อไปเครื่องที่อยู่ใกล้ลิฟต์ที่สุดเราจะเก็บเอาไว้เป็นเครื่องสุดท้ายนะครับ เราจะได้เข้าลิฟต์ได้ง่ายง่ายไม่ต้องเสี่ยงนะผมออกมาก็เก็บแคปซูลสองอันก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็เห็นเครื่องที่อยู่ใกล้ลิฟต์แต่ว่ามันไม่ใช่ใกล้ลิฟต์ที่สุด FC ถึงปั่นไป ผมก็เลยวิ่งออกมาหลังจากนั้นก็มาเก็บแคปซูลอีกอันหนึ่งได้ป๊อปปี้อีกแล้ว แล้วผมก็ได้เจอขวดโค้กนะครับไม่ใช่ขวดสิกระป๋องโค้กก็ดีมันก็ฟื้นให้ได้ แล้วผมก็เจอลูกอมความเร็วในการเพิ่มความเร็วในการสกัด ผมก็ทิ้งลูกอมซ่อนไปเลย แล้วก็มาใช้กับเครื่องนี้นะครับ ผมก็ปั่นไป ผมก็ทำการหาเครื่องต่อเหมือนเดิม แล้วผมก็ได้เห็นเครื่องอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็คิดว่า FC ไปปั่นแน่นอน ผมเลยทำการวิ่งไปหาเครื่องที่อยู่ใกล้ลิฟต์ที่สุด แล้วก็ไปปั่นเครื่องนั้นเป็นเครื่องสุดท้ายนะครับ ส่วนชั้น 3 การ์ดที่โผล่ขึ้นมาก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็เลือกไปที่เทคซาวี เพื่อให้เทคซาวีมีความสามารถในการลดเวลาในการปั่นเครื่อง 5 วินาทีนะครับทำให้เราปั่นเครื่องเร็วเร็วขึ้น 5 วินาทีนั่นแหละ แต่ร้านแดนดี้คราวนี้ไม่ได้แย่นะครับ มี bandage ขายด้วยนะ ผมทำการซื้อมาแล้วก็ใช้ bandage ที่ผมเก็บมาได้ในชั้นหนึ่งไป เพื่อฮิวเลือดนะ นั่นแหละ ผมก็เลยแบบ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะแดนดี้ หลังจากนั้นก็ไปปั่นเครื่องกันต่อ ส่วนการ์ดคราวนี้ผมก็เลือกไปทางที่เพิ่ม stamina 10 หน่วยนะครับทำให้เรามี stamina เพิ่ม 10 หน่วย นั่นเองครับทำให้เราสามารถวิ่งหนี Twisted ได้ง่ายขึ้น เพราะเรามี stamina ที่มากกว่าเดิมนะครับ โอเค ไปต่อ และชั้นหน้าเป็นชั้นที่ 5 นะครับ เป็นชั้นของ Event Easter นั่นเอง และเครื่องตรงหน้าลิฟต์ก็มีอยู่ 2 เครื่องด้วยกัน ผมเลยให้ FC วิ่งไปหาเครื่องแถวๆอื่น แล้วผมก็ปั่นเครื่องนี้เอง เอาไปก่อนเครื่องหนึ่ง ส่วนแดนดี้คราวนี้ก็ขายของดีมาก เป็นสไตล์ปั่นเครื่อง อ่ะ มีทั้งสาย jumper แล้วก็คัมภีร์ปั่นเร็วนะครับ ผมเลยเลือกสาย jumper นะคัมภีร์ปั่นไวอ่ะ มันดีมากนะ แต่ว่าสาย jumper กดทีเดียวได้ไง แต่คัมภีร์มันต้องจออยู่งั้นผมเลยเลือกสาย jumper นะ ส่วนการ์ดคราวนี้ที่ขึ้นมาถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับ มีวงจรระเบิด เอ้ย นั่นแหละ การ์ดเพิ่มแสงสว่างตอนที่เราอยู่ในห้องที่ไฟดับ ผมคิดว่ามันเจ๋งมาก ไม่มีไม่ได้อ่ะ เออ ไม่มีไม่ได้นะครับ เอาจริงเลย รอบนี้แดนดี้ขายเป็นของดีนะ มีคัมภีร์ด้วย แต่ถ้าเทียบกับของที่ผมมีอยู่ มันเทียบไม่ติดครับ เพราะว่านี่แหละคืออภิมหาของครับ แต่ยังไม่อภิมหาพอ คืออีกสองอย่างมันยังอัปเกรดไม่พอ แต่เป็นแค่รุ่นน้องของอัปเกรด คืออะไร Bandage คือรุ่นน้องของ Med Kit หรือ ชุดปฐมพยาบาลที่อยู่ อันที่หนึ่งของผมอะแหละ อันนั้นแหละ แต่ Bandage อะมันเป็นลูกน้อง คล้ายๆกับลูกน้องอะ คือมันเป็นรุ่นเล็กอะเออ เพราะว่า Bandage อะรักษาได้หนึ่งหัวใจ Med Kit รักษาได้สองหัวใจนะครับ ส่วนช็อกโกแลตนะครับ มันก็จะมีรุ่นพี่ของมันอีก ก็คือกล่องช็อกโกแลตนั่นเอง ครับ ส่วนการ์ดที่ขึ้นมาในคราวนี้ผมขอเลือกเป็นการ์ดหัวใจแล้วกัน เพราะว่า FC ผมหัวใจแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ส่วนทุกคนไม่ต้องถามว่าทำไมถึงผมไม่มี Med Kit โดนลุม ส่วนชั้นนี้ก็ ให้ดูกันแบบเต็มเปี่ยมเลยแล้วกันนะครับ ส่วนรอบนี้มีใครก็ไม่รู้มาเล่นด้วยนะครับ แต่ว่าคราวนี้คือกลุ่มผีเสื้อเลย เป็นฝูงผีเสื้อเลยแบบสามตัวเลย ผีเสื้อสามตัวเป็นของอีเวนต์ทั้งหมดด้วยนะประเด็น นั่นแหละครับ ผม FC แล้วก็ใครก็ไม่รู้นะครับ เป็นผีเสื้อเหมือนกันเลยเลยวิ่งออกไป แล้วก็มีใครก็ไม่รู้ FC ผมหรือว่า คนในเกมนะครับเขากดพายุวงวนพายุหรือ skill ของเจ้าตัวเนี้ย boost ความเร็วให้ทั้งสามคน ผมเลยจัดการใช้จังหวะนั้นครับ วิ่งเข้ามาหาเครื่องนี้ก่อนเลยนะครับ ส่วนแดนดี้รอบนี้เหมือนจะล้อเล่นผู้เล่นนะครับ ขายกล่องช็อกโกแลตให้ตั้งแต่เริ่มเกม แล้วไม่มีใครสามารถซื้อมันได้หรอกครับ ถ้าเขาไม่พก ของเสริมที่เรียกว่ากระเป๋าของทีแกน มา นั่นเอง ไม่มีใครซื้อได้หรอกครับ ก็เลยแบบ แล้วเหมือนจะมีคนผู้เล่นที่เข้ามาเล่นด้วยนะ เขาต้องการจะเจอแดน Twisted Dandy น่าจะเพราะเขาบอก not buy อย่าซื้อนะครับ ผมก็เลยรู้เลย ผมก็เลย ถ้าเจอจริง ๆ ก็ได้ ถ้าไม่เจอก็จบนะครับ ผมคิดอย่างนี้ เพราะว่าผมก็อยากลองเจอเหมือนกัน แล้วผม และเพื่อนของเราได้ตายลงไปนะครับ ก็คือคนที่มาเล่นด้วยนั่นแหละ แล้วการ์ดคราวนี้ คือเอาฮิวมาให้ทั้งสองการ์ดแล้วคือแบบ ผมกับ FC คือเลือดเต็มนะ เหมือนบังคับให้เอาการ์ดอีกการ์ดหนึ่งอะ ลด cooldown ของ skill ที่ มีนะครับ คือ skill ของตัวละครอะลด cooldown มันอะ เลยต้องเลือกอันนั้นนะครับ เพราะหัวใจเหมือนทุกคนเลือดเต็มนะครับ ยกเว้นคนที่ตายไปนะ เขาเลือดศูนย์แล้วผมก็วิ่งลงมาเจอบล็อกเทนพอดีแบบ โอ๊ยอะไรวะเลยแบบนึกว่ามันมาฝั่งขวาสรุปมาฝั่งซ้ายครับ เลยรีบวิ่งเข้าไปปั่นเครื่องเลย แต่ผมก็ปั่นเครื่องไปเรื่อยนะครับ ปั่นเครื่องไปเรื่อยๆคือจะปั่นชิวๆก็แล้วง่ายๆ แต่มันไม่ชิวไง เป็นเพราะว่านะครับ มีสิ่งนั้นมาคอยกัดขวางครับ ทีแกนนั่นเอง ผมก็เลยแบบโอ้อะไรวะทำไมต้องมาตอนนี้ด้วย ผมก็เลยวิ่งวิ่งวิ่ง คือพอผมเห็นทีแกนมาผมก็เลยแบบกด skill check พลาดซ้ำเข้าไปเลย เพราะว่ามันเดินมาอยู่แล้วอ่ะ คือถ้าไม่กด skill check พลาดมันก็เดินมาอยู่แล้วอ่ะ เออ ก็เลยกดพลาดแม่งไปเลยแล้วก็วิ่ง แล้วก็หลบทีแกนสักแป๊บหนึ่งรอให้มันเดินออกไปนะพอมันเดินออกไปผมก็รีบเดินเข้ามาดูตรงนี้มีเครื่องไหมไม่มี ก็เลยวิ่งมาทำเครื่องเดิมนะครับ โอเค ส่วนพูดถึง Dandy นะครับก็ดูทุกคนมันก๊อปปี้ของในตัวผมมาดูดิ ลูกอมสีเขียวมันมาขายสองอัน แล้วผมก็มีอยู่ เออ แล้วก็กระป๋องโค้กนะ มันก็มีเหมือน ผมก็มีมันก็มี คือมันก๊อปปี้มาขายอะเออดูดิ โอ้โห คือแบบก๊อปปี้มาแบบอะไรวะอะไร มันแค่เพิ่มจำนวนไอ้สีเขียวด้วย คือมันเรียงเหมือนกันเลยดูดิ สีเขียวอันแรก เออกระป๋องอันสอง แค่ผมไม่มีสีเขียวอันสามหรอก เออ มันก๊อปปี้อ่ะ เออ มันก๊อปปี้มาชัดๆเลยนะครับ FC ผมโดนกัดเฮ้ยเฮ้ย และผมไม่รู้นะครับว่า FC เขาเป็นอะไรเหรอ เพราะว่าเขาเหมือนเขาจะตั้งใจตายหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะพอเขาตายปุ๊บเขาออกเกมเลยเขาออกเกมเลยนะครับ เหมือนเขาจะตั้งใจตายหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเป็น FC ผมก่อนหน้านี้อ่ะถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจตายนะเขาจะไม่แบบตายแล้วออกเกมนะครับเขาจะคุยกับผมก่อน เอาจริงแล้วไม่รู้คราวนี้ทำไมนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แต่ขอถามอย่างหนึ่งก่อน ทุกคนชอบการตัดต่อแบบคลิปนี้ที่ตัดแบบลุโคตรรวบรัดมาก หรือการตัดต่อแบบคลิปก่อนๆที่ผมตัดต่อแบบปกติเลยไม่ตัดต่อแบบคลิปนี้ที่แบบปั่นเครื่องเสร็จแป้งแป้งแล้วก็พากย์เสียงนะครับ ใครชอบแบบไหน ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ใครชอบแบบไหนคอมเมนต์บอกนะครับ ผมจะได้กลับไปใช้เอ้ยไม่ใช่ผมจะได้ใช้วิธีที่ทุกคนชอบกันนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ